สวัสดีครับผม JUMBOH GUITAR FIRE ครับผมนะวิธีการใช้งานนะครับ Effect TANK-G นะครับเอาอันดับแรกง่ายๆเลยครับวิธีการเลื่อนแบงค์นะครับถ้าเราจะเลื่อนขึ้นเป็นเลขสองให้เรากดคู่นะครับแบบนี้เห็นไหมครับอ่านะครับการแก้ไขนะครับก็คือกดสองปุ่มกลางปุ๊บนี่นะครับก็จะเป็นการเปิดปิด Delay Reverb แล้วก็พวก Modulation หัวแอมต่างๆนะครับวิธีการเซฟนะให้กดค้างนะครับนะให้เราจำไว้ด้วยว่าในอ่า preset ที่สอง A B C D เราจะเซฟเป็น P ของ preset อะไรให้กดค้างนะครับแต่ถ้าเราไม่กดก็กดออกไปแบบนี้นะครับอ่านี่เลยง่ายๆเลยนะครับอ่ะลองกดค้างดูนะครับอันนี้เดี๋ยวผมลองกดดูให้ดูปึ๊กมันจะสั่นแบบนี้อ่านี่คือการเซฟแล้วเห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขหรือการทำอะไรเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับท่านที่ซื้อ preset จากผมไปสมมุติว่าคุณซื้อไปแล้วสมมุติว่าอ่าคุณกดเนี่ยปุ๊บเนี่ยแอมหายไปแบบนี้นะครับแล้วคุณเผลอไปกดเซฟอ่าสมมติกดเซฟปุ๊บอ่าแน่นอนครับผมนะ preset นี้แอมนี้ก็จะหายไปเห็นไหมครับมันจะไม่มีเห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับมันจะแบบนี้เลยทำไมเอ๊ะ preset อื่นมีแต่ว่า preset นี้ไม่มีแน่นอนครับคุณไปกดค้างหรือไปหรือไปกดทำการแก้ไขมันนะครับวิธีแก้ไขก็คือให้คุณกดอ่าสองปุ่มนี้เหมือนกันแล้วก็กดให้มันกลับมาแค่นั้นเองครับเปิดมันแค่นั้นเองครับเนี่ยนะครับอ่ากดเปิดมันนะครับแค่นั้นเองครับแล้วก็กดเซฟอันที่มันหายไปแค่นั้นเองครับอ่ากดเซฟปุ๊บอ่ามันก็จะกลับมาแล้วแค่นั้นเองครับแล้วก็กดออกปุ๊บนี่เห็นไหมอ่ามาแล้วประมาณนี้นะครับนะครับอ่าอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการกดนะครับแต่กดถอยหลังก็คือนี่สองปุ่มนี้แค่นั้นเองครับนะกดเดินหลังนะถอยหลังนั่นเองนะครับเห็นไหมเก้า แปด เจ็ด หก ห้าอะไรก็ว่าไปนะครับนะแต่แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไปเซฟหรือไปแก้ไขไปกดค้างอย่างเงี้ยนี่คือการเซฟของเขาเลยนะครับยังไงก็ต้องควรระวังนิดหนึ่งนะครับนะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับนะก็ขอบคุณด้วยนะครับท่านที่อุดหนุนร้าน JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับนะก็ต่อออกได้ทั้งเอ่อมิกเซอร์เลยนะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือว่าจะเป็น mono นี้ก็ได้เลยนะครับผมก็ set up ไว้ให้หลายๆอันนะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับมาอ่ะขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับนะมีแอมใหม่ๆเพียบลงให้เพียบอยู่แล้วนะกันนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับ